สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ในการที่นายมาร์ติน อติสาริอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ความว่า พณท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์กรุงเฮลซิงกิ ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสะเทือนใจอย่างยิ่งต่อการถึงแก่อสัญกรรมของนายมาร์ติน อติสริ อดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ การจากไปของท่านอดีตประธานาธิบดีนั้นนับเป็นการสูญเสียผู้นำซึ่งเป็นที่เคารพยิ่งทั้งในประเทศและนานาประเทศ ไม่เพียงแต่ท่านอดีตประธานาธิบดีจะได้รับการยกย่องจากการอุทิศตนตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งในหน้าที่และความรับผิดชอบต่อประเทศและประชาชนชาวฟินแลนด์ หากยังได้รับการสรรเสริญจากนานาประเทศในความมุ่งมั่นทุ่มเท อันเป็นที่ประจักษ์ชัดในการช่วยธำรงไว้ซึ่งสันติภาพและความมั่นคงของประชาคมโลกอีกด้วย ข้าพเจ้าและประชาชนชาวไทยยังคงจดจำได้ดีที่ท่านอดีตประธานาธิบดีได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช 2538 กล่าวได้ว่าไมตรีอันดีระหว่างท่านอดีตประธานาธิบดีและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชบิดาของข้าพเจ้าได้อย่างผลที่ดียิ่งต่อการกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสอง อีกทั้งข้าพเจ้ารู้สึกยินดีที่ท่านอดีตประธานาธิบดีได้ให้การต้อนรับข้าพเจ้าอย่างอบอุ่นเมื่อครั้งที่ได้เยือนฟินแลนด์อย่างเป็นทางการในฐานะมกุฎราชกุมารของประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2540 ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมายังท่านตลอดถึงครอบครัวของท่านอดีตประธานาธิบดีและประชาชนชาวฟินแลนด์ในการสูญเสียอันนำมาซึ่งความโศกเศร้าอย่างยิ่งครั้งนี้ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 17:32 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพคุณหญิงปานจิตวัฒนายากรข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2566 สิริอายุ 83 ปี คุณหญิงปานจิตวัฒนายากรเกิดวันที่ 29 ตุลาคม 2482 เป็นบุตรีพระพิบูลไอศวรรค์เปรียบสุจริตกุลกับนางวิจิตรสุจริตกุลด้านครอบครัวสมรสกับนายสวัสดิ์วัฒนายากรอดีตองคมนตรีในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีบุตรหนึ่งคน คุณหญิงปานจิตวัฒนายากรเข้าศึกษาที่โรงเรียนสตรีอัปสรสวรรค์และโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา จากนั้นได้ศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เริ่มเข้ารับราชการที่กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อปี 2507 จนเกษียณอายุในปี 2543 ในตำแหน่งผู้ช่วยปลัดกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณหญิงปานจิตวัฒนายากรเป็นพุทธมามกะที่เลื่อมใสในพุทธศาสนาและเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีร่วมกิจกรรมการกุศลและมูลนิธิต่างๆอยู่เสมออาทิเป็นกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงเป็นอาสาสมัครร้านจิตรลดาและเป็นคณะกรรมการการจัดงานออกร้านคณะภริยาองคมนตรีสภากาชาดไทยเป็นต้น ต่อจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดธาตุทองในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมราชวงศ์ประวีระประวิตรซึ่งถึงแก่กรรมด้วยภาวะแทรกซ้อนจากโรคพาร์กินสันเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2566 สิริอายุ 77 ปี หม่อมราชวงศ์ประวีระประวิตรเกิดเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2489 เป็นบุตรของหม่อมเจ้ากวีวิสิทธิ์ประวิตรกับหม่อมจรินประวิตรณอยุธยาด้านครอบครัวสมรสกับนางรุ้งนภาประวิตรณอยุธยาไม่มีบุตรธิดา หม่อมราชวงศ์ประวีระประวิตรสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยรุ่น OV 36 จากนั้นไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษและเริ่มทำงานด้านวิศวกรรมยานยนต์ที่บริษัทประชายนต์จำกัด ต่อจากนั้นได้ย้ายไปทำงานกับบริษัทโรงโม่หินจังหวัดเชียงใหม่และดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทเดสเตโคเอเชียจนเกษียณอายุ จากนั้นยังเป็นกรรมการมูลนิธิสิรินธรปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอด สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้เวลา 13:55 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังโรงเรียนบัวขาวอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ทรงเยี่ยมราษฎรและการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสว.จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งโปรดให้ออกหน่วยปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้บริการตรวจรักษาประชาชนทางนี้ทรงเล็งเห็นว่าสุขภาพอนามัยของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญถ้าหากมีสุขภาพดีแล้วจะเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ในการนี้พระราชทานเครื่องแบบนักเรียนแก่ผู้แทนนักเรียนโรงเรียนบัวขาวพระราชทานสมุดระบายสีและของเล่นเพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็ก การออกหน่วยแพทย์พระราชทานครั้งนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์โรงพยาบาลกาฬสินธุ์โรงพยาบาลนาคูโรงพยาบาลยางตลาดร่วมให้บริการตรวจโรคทั่วไปทันตกรรมและแพทย์แผนไทยมีแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์เฉพาะทาง มีผู้มารับบริการ 498 คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อและกระดูกโรคระบบทางเดินอาหารและโรคระบบหายใจ วันนี้มีผู้ป่วยนำเฝ้า 7 คนเป็นผู้ป่วยด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินเบาหวานไขมันในเลือดตับอักเสบ ผู้ป่วยโรคสมองพิการโรคหอบหืดโรคลมชัก ผู้ป่วยโรคภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำตั้งแต่กำเนิด ผู้ป่วยด้วยโรคทาลัสซีเมียโรคหัวใจโตผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมขวาและผู้ป่วยด้วยโรคเท้าปุก ในการนี้มีพระปฏิสันถานกับผู้ป่วยด้วยความห่วงใยและทรงซักถามถึงความเป็นอยู่และอาการของโรค ทั้งนี้ทรงมีพระวินิจฉัยร่วมกับแพทย์ที่ทำการรักษาทรงรับผู้ป่วยทั้งหมดเป็นคนไข้ในพระอนุเคราะห์และให้ส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลที่เหมาะสมต่อไปพร้อมกับพระราชทานเงินจากมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรักษาตัวด้วย ต่อจากนั้นพระราชทานเข็มเครื่องหมายแก่กรรมการอนุกรรมการและพระราชทานเข็มเครื่องหมายพอสวเข็มพระนามาภิไธยย่อสวและโลแก่ผู้แทนกรรมการอนุกรรมการและอาสาสมัครพอสวจำนวน240รายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ 52 เมื่อปี 2553 จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 13 ปี ปัจจุบันมีแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกร พยาบาลวิชาชีพ อาสาสมัครสายแพทย์และสาธารณสุขประเภทอื่นๆ และอาสาสมัครสายสนับสนุนรวมทั้งสิ้น 3,613 คน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสวจังหวัดกาฬสินธุ์เฝ้า และทรงนำขับร้องเพลงเลือดหยดเดียว ซึ่งเป็นบทเพลงในพระนิพนธ์พร้อมพระราชทานพระดำรัสชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานเพื่อประชาชนต่อไป
พอสว เป็น องค์กร ที่ทำให้ประเทศ เจริญขึ้น เป็นอันมาก เพราะว่า สิ่งแรก ที่เรา จะต้องพัฒนา ในการพัฒนาประเทศชาติ เราต้องพัฒนา บุคลากร ประชาชนของเรา ให้มี สุขภาพ ที่ดี อย่างที่ น้องๆพอสวทุกคน กำลังทำอยู่ เมื่อมีสุขภาพที่ดีแล้ว ก็จะสามารถ ฝึก ตน โดยการเล่าเรียน มาตามสาขาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสาขาที่เป็นวิชาการ หรือสาขา อาชีพ ก็เป็นเรื่องที่ ดีทั้งนั้น ไม่ถือว่าใครด้อยกว่าใคร
ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประธานในพิธีคำนับครูโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนกุมภกันทดน้ำ วันนี้ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายาสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดพิธีคำนับครูโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ มีพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะกรรมการผู้กำกับครูอาจารย์ศิลปินนักแสดงโขนทั้งระดับศิลปินชั้นครูและเยาวชนตลอดจนผู้ปฏิบัติงานเข้าร่วมพิธีคำนับครูเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนเริ่มซ้อมการแสดงครั้งแรกเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพตอนกุมภกันทดน้ำซึ่งมีกำหนดจัดแสดงระหว่างวันที่ 5 พฤศจิกายนถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2566 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เนื่องในปีมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา 71 พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 91 พรรษา มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพจัดการแสดงโขนเพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ให้ประชาชนชาวไทยได้ชื่นชมความงดงามศิลปะของไทยมากกว่า 20 ปี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงส่งเสริมและทรงสนับสนุนการแสดงโขนศิลปะอันทรงคุณค่าของชาติให้สืบทอดต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ